Call of Duty Mobile กูเห็นโลโก้ยืนกอดอกกับกันดั้มกูงงจริงสรุปเป็นเกมขับหุ่นไปแล้วหรือไงวันนี้อัปเดตนี้เท่มากๆเลยครับกันดั้มแต่ละตัวเท่มากๆเลยครับ อันนี้กูอ่านรีวิวถูกเกมหรือเปล่าวะเนี่ยผมไม่สามารถปรับการมองเห็นของตัวละครได้ในโหมดโดดร่มปกติจะเห็นตัวละคร โดดร่มอ้าวเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เอาร่มสู้กันได้ด้วยเหรอ ผมไม่เคยเล่นเกมที่สนุกอย่างนี้มาก่อน ผมนึกว่าจะไม่สนุกแต่พอเล่นชอบมากในคอมบังคับง่าย แม่ระดับ Call of Duty มันจะไม่สนุกได้ยังไงล่ะคุณ เกมสนุกครับ แต่พอผมหลบเกมสักพักพอมาโหลดใหม่คือโหลดไม่ได้ครับ เสียใจมากๆคำว่าลบมันบอใบไม้นะ แต่ผมสงสัยมากกว่ามือถือเขาเป็นอะไรทำไมลบแล้วมันโหลดใหม่ไม่ได้วะ แต่ก็ยังดีนะอุตส่าห์ให้ 5 ดาวถึงแม้ว่าเขาจะเจอปัญหา เกมดีนะ แต่อยากให้มีตัวละคร Ghost มาขายอีกครั้ง แต่เป็นแบบทำ quest แทนได้เปล่า ผมเป็นสายฟรีครับ อ้าว ไม่รู้ซะแล้วเพียงแค่คุณล็อกอิน 3 ครั้งเท่านั้นนะครับ คุณก็จะได้ skin Ghost นี่ไปเลยนะครับ ช่วงนี้ฟรีฟรีฟรีๆว้าว skin Ghost กลับมาอีกครั้งสุดยอดเลยโคตรเท่โอ้มาพร้อมกับปืน KN-44 โอ้โคตรเท่เลยคุณเอ้ย ดูเอฟเฟกต์มันซะก่อนสิ ไปเล่นโหมดโดดร่มกันเถอะ โอ้โห แค่กูกดเข้าโหมดนี่กูก็รู้สึกแล้วว่ากูเก่งนะเนี่ย <laughs> skin นี้เนี่ยนะกูต้องอวด skin ก่อนละ โอ้โห ดูคนอื่นเขาแหมนี่สู้ได้ไหมเนี่ย ดูดูดูชั้นซะก่อนนี่โอ้โหมันโดดเด่นจริงๆเว้ย เอามามามา ไม่ได้เล่นนานยิงอะไรกูเนี่ย เท่ไหมแค่เดินก็เท่แล้วนะ แค่เอามาวิ่งนี่แม่งก็รู้สึกเก่งแล้วเนี่ย ก่อเยอะก่อเยอะก่อเยอะโอ้ยก่อเยอะ ลอง team deathmatch กันบ้าง นี่หันมามองใหญ่เลยนี่ไง skin เท่ skin ดูเอฟเฟกต์ปืนนี่เป็นไงวะเวลายิง โหมันเป็นรูปกระโหลกเว้ยแบบเป็นรูปกระโหลกนะ นี่ไงมึงโอ้โหเห็นปะดูเอฟเฟกต์ดินี่ดูดิขอดูเอฟเฟกต์หน่อย โอ้นี่เป็นไงโอ้เท่เท่เท่ครับนี่มีหมาด้วยนะ ตอนแรกผมนึกว่า skin มันแบบหมามันไว้โชว์อย่างเดียวไม่ใช่เว้ยนี่ดู ไปเลย นี่โคตรเท่เลยหมาเป็น skin ครับคุณ นี่แดงมั่งเลยแดงมั่งเลย นี่ไงนี่ไงอ่ะดูกันให้ชัดไปเลย ไงเท่ไหมจะว่าไปแล้วช่วงนี้เป็นฮาโลวีนใช่ไหม Call of Duty เขาก็มีกิจกรรมนะ ถ้าเกิดว่าคุณทำภารกิจช่วง6โมงเย็นถึง6โมงเช้านะ ก็รับรางวัลไปเลยนะครับ ช่วงนี้ แล้วเขายังใจดีมีแจกโค้ดด้วยนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าใส่ยังไง เพราะมันหายากเหมือนกันนะ ผมนั่งหาตั้งนาน ไปที่กิจกรรมนะครับ แล้วก็เข้าไปที่กิจกรรมอีกรอบนะครับ หลายกิจกรรมอย่างเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ไปที่แลก item code เนี่ยนะ ตรงนี้คุณก็กรอกโค้ดลงไปเลยนะครับ ตามนี้เลย เรียบร้อย เกมแจกของเยอะขนาดนี้ฮาโลวีนนี้คุณจะพลาดได้ยังไง ต้องลองไปโหลดมาเล่นกันนะครับ